พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญที่เกริ่นมาและท่านนายกเนี่ยลงพื้นที่สุ่มตรวจกันแบบนี้ เพราะว่าจุดหมายปลายทางอยากจะให้อุบัติเหตุน้อยที่สุด แล้วก็เป็นศูนย์เท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันแรกที่ทางรัฐบาลนะคะโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ค่ะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 หรือว่าสปถ.เขาเริ่มเก็บตัวเลขกันแล้ว ตัวเลขที่ว่านี้คือตัวเลขจากการเกิดอุบัติเหตุค่ะ คราวนี้พอมาเทียบวันแรกปีที่แล้วปี 67 กับวันแรกของปี 68 ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถือว่าอุบัติเหตุลดลงนะคะ
อืม
แต่ว่าที่ต้องกังวลก็คือตัวเลขผู้เสียชีวิตกลับเพิ่มขึ้นค่ะ ไปดูตัวเลขนี้กันหน่อยนะคะ นี่คือวันแรกของ 10 วันอันตรายค่ะ เริ่มนับก็คือ 27 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 ค่ะ วันแรกมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 322 ครั้ง ถือว่าลดลงมานะคะ 7.47% หากเทียบกับปีที่แล้ว ขณะเดียวกันก็มีผู้เสียชีวิต 52 คน ได้รับบาดเจ็บ 318 คน โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดจำนวน 17 ครั้งค่ะ รองลงมาคือพระนครศรีอยุธยาและลำปาง 14 ครั้ง ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด คือที่นครศรีธรรมราชและกรุงเทพมหานครจำนวน 4 คนค่ะ รองลงมาคือลำปางและอุดรธานีจำนวน 3 คน ส่วนจังหวัดที่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสูงสุดก็คือที่นครศรีธรรมราชจำนวน 17 คน รองลงมาคือพระนครศรีอยุธยาและขอนแก่นจำนวน 13 คนค่ะ ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุส่วนใหญ่ต้องบอกว่ามาจาก เรียกว่าปัญหาเดิมๆเลยนะคะพฤติกรรมเดิมๆก็คือขับรถเร็วค่ะ
ค่ะ
ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดถึง 127 ครั้ง ส่วนประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์ยังคงครองแชมป์ทุกปีเลยนะคะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นวันเดียวเนี่ย287 คันค่ะทางด้านศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ ก็ได้เน้นย้ำในทุกจังหวัดนะคะ ช่วยดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจร โดยเฉพาะเรื่องการขับรถเร็ว แล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย รวมถึงการบริหารการจราจรเพื่อไม่ให้เกิดการติดขัด โดยเฉพาะเส้นทางสายหลักที่ให้ประชาชนใช้ หรือว่าอยู่ระหว่างในการก่อสร้างค่ะ
ก็ขอกำชับนะครับให้ทุกจังหวัด นะครับช่วยดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจรในการเดินทางอย่างต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวัง ตรวจตาผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงอย่าง เข้มข้นนะครับทั้งด้านการขับรถเร็ว ดื่มแล้วขับไม่สวมหมวกนิรภัย และการไม่คาดขับเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ฝากให้ช่วยดูแลความปลอดภัยของประชาชนอำนวยความสะดวกตรวจสอบบัตรประชาชนนักท่องเที่ยว ที่ยังตกค้างในสถานีขนส่งต่างๆเพื่อให้สามารถเดินทางสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัย
ส่วนในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะทางด้านของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ภายใต้การรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุก็มีการรายงานตัวเลขอุบัติเหตุ 10 วันอันตรายนะคะวันแรกก็พบว่าเกิดอุบัติเหตุจำนวน 8 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 6 คนและมีผู้เสียชีวิต 2 คนค่ะอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนดยานพาหนะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์และพฤติกรรมเสี่ยงมากที่สุดคือการขับขี่โดยไม่สวมหมวกนิรภัยค่ะถัดจากสงขลาไปดูที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหญ่ที่มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็มีการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่จำนวนถึง 11 ครั้งนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 11 คนและมีผู้เสียชีวิต 1 คนสาเหตุส่วนใหญ่ค่ะมาจากการไม่สวมหมวกนิรภัยและรถจักรยานยนต์ยังคงเป็นพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดนะคะและอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นในถนนกรมทางหลวงส่วนอุบัติเหตุทางทะเลตอนนี้รายงานยังเป็นศูนย์ค่ะ
พาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 3 ครั้งค่ะ บาดเจ็บ 5 คน และยังไม่มีผู้เสียชีวิต ซึ่งหากเทียบกับค่าเฉลี่ยในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาจำนวนอุบัติเหตุในวันแรกเนี่ยลดลงถึง 66% เลยนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ แต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็เข้มงวดกันอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาที่เหลือต่อไป ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุนะคะก็คือรถจักรยานยนต์ 2 คัน รถกระบะ 2 คัน และก็รถยนต์ 1 คันค่ะ สาเหตุมาจากดื่มแล้วขับแซงรถผิดกฎหมายหลับในสภาพรถไม่ดี และวิสัยทัศน์ไม่ดีค่ะ ส่วนที่ชลบุรีนะคะตำรวจจังหวัดชลบุรีเขาตั้งจุดตรวจจุดสกัด บริเวณถนนพัทยาสาย 2 บริเวณวงเวียนปลาโลมาตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงค่ะ ก็มาจับกันแบบนี้เมื่อสักครู่เนี่ยให้วัดปริมาณแอลกอฮอล์เป่ากันสักหน่อย
ค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอคนเมาแล้วขับ 10 คนค่ะซึ่งการตั้งด่านที่ว่านี้ถือว่าเป็นไปตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
เพื่อจะช่วยลดกันในเรื่องของสถิติการเสียชีวิต แล้วก็ได้รับบาดเจ็บในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ